และนับแต่นี้ไปชีวิตของบัณฑิตทุกคนจะเปลี่ยนไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม นับตั้งแต่การหลับฝัน จะถอดรหัสดาวินชีได้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ครูจะมาพูดกับบัณฑิตทุกคนในวันนี้อยู่ที่ในมือของครู และอยากจะให้บัณฑิตได้ดูนะคะ ก็คือซองที่บัณฑิตได้รับของราชภัฏภูเก็ตได้รับอะไรเขาให้ก็เอาไปเถอะใช่ไหมคะเออดูสักหน่อยได้ไหมคะขอเวลาสดใส วัยรุ่น วันศุกร์ค่ะ ชื่อหนังสือที่พรุ่งนี้ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ที่นี่นะคะ ที่ศูนย์ประชุม
ซึ่งได้ที่หนึ่งสามปีมีมหาวิทยาลัยเดียวขณะนี้ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเราจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่สองให้ได้นะคะก็คิดว่าด้วยความร่วมมือร่วมแรงแล้วก็ร่วมใจของพวกเราทุกคน ก็ครูก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยครูมั่นใจ ในบัณฑิตทุกคนว่าเมื่อเรากลับมาบ้านเนี่ยเราก็จะรู้สึกอบอุ่นนะคะได้เจอทั้งเพื่อนฝูงกันได้เจอทั้งครูบาอาจารย์และที่สำคัญที่สุดก็คือได้เห็นบ้านเรานะคะก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดบ้านเราก็คงมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไม่มากก็น้อยก็อยากจะฝากพวกเราทุกคนนะคะว่าไปที่ไหนก็ตามย่อมไม่สุขใจต้องกลับมาบ้านเองนะคะเพราะว่าหลายคนเรียนที่นี่อย่างน้อยที่สุดสี่ปีนะคะ ยกเว้นปริญญาโทอาจจะเพียงแค่สองปี หรือว่าปริญญาเอกอาจจะเพียงแค่สามปีแต่โดยทั่วไปนั้นก็มักจะมาอ้างตอนนี้ยกเว้นสายครุศาสตร์นะคะซึ่งจะเรียนห้าปีเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วกันว่าการกลับมาบ้านเรานั้นทุกคนในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น รุ่นพี่รุ่นเพื่อนเรารุ่นน้องเรานะคะเพราะว่ารุ่นพี่เราก็คงมีน้อยส่วนมากก็จะเป็นรุ่นน้องเราเนี่ยก็อยากจะต้อนรับพี่ๆด้วยความยินดียิ่งนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเองก็ขอต้อนรับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ครูก็คิดว่านะคะว่าปีหนึ่งแต่ขณะนี้นั้นเรามาปฐมนิเทศบัณฑิตนะคะไม่ว่าจะเป็นนั้นเป็นวันที่เราสำเร็จ เราประสบความสำเร็จในทางด้านการเรียนปีที่ผ่านไปนั้นอาจจะมีครอบครัวแล้วอาจจะมีลูกเล็กๆเดี๋ยวก็ว่าวันนี้นั้นเป็นวันที่สำคัญยิ่งในการปฐมนิเทศเพื่อที่จะซ้อมรับรากฐานหรือถ้าเรียนต่อปริญญาเอกอีกก็จะเรียนโอกาสครั้งที่สามนะคะแต่โดยทั่วไปนี้เนี่ยเราก็ทำให้ดีที่สุดนะคะทุกคนเนี่ยก็ขอให้รักษาสุขภาพของเราเพื่อต้องบอกเรียนให้พวกเราทราบว่าปกติเนี่ยนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยได้รับมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเราในฐานะชาวราชภัฏคนของพระราชาได้เป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดินขอให้พวกเรามีความ ภาคภูมิใจในความเป็นให้กับชาวไทยเรามาเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตนในทุกด้านนะคะครูก็อยากฝากไว้ด้วย แล้วก็อยากจะสี่ห้าปีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ห้าเก้าเนี่ยครบสี่ห้าปีนะคะทรงเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถทรงครองราชสมบัตินั้นครบ ยี่สิบห้า ปีและเราจะรุ่น ยี่สิบห้า ปีของการครองราชย์ขณะนี้ เจ็ดสิบ ปีของการครองราชย์เราครบ สี่สิบห้า ปีเราต้องอาคารศูนย์ภาษาและศูนย์คอมพิวเตอร์นะคะ ว่าอาคารเฉลิมท่านพระราชทานนามว่าอาคารเฉลิมพระเกียรติและท่านจะเสด็จมาเปิดด้วย
ท่านรอพอ ชุดครุยอันงามสง่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตที่ทุกท่านสวมใส่
บัณฑิตนะคะดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต แล้วก็บัณฑิตที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะก็หลายๆท่านเราเจอกันแล้วเมื่อ สองปีที่แล้วพระอาจารย์บอกแล้วว่าเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันรับปริญญาบัตรถ้าทุกคนจำได้นะคะก็ต้องขอบคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงนะคะที่มาต้อนรับพวกเราแล้วก็แสดงความยินดีกับพวกเรานะคะงานนะคะ ฝ่ายฝึกซ้อมบัณฑิตนะคะจะเป็นฝ่ายที่ต้องอาศัยความร่วมมือของชาวแคแสดทุกท่านนะคะก่อนที่จะเข้ารายละเอียดต่างๆนะคะอาจารย์ก็จะขอแนะนำนะคะขอแนะนำท่านแรกก่อนนะคะท่านรองอธิการบดีนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิรันดร์
เรื่องแรกก็คือ ความตั้งใจ เป้าหมายสูงสุดผมเชื่อว่าน่าจะเป็นของบัณฑิตทุกท่านก็คือ การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรที่สวยงามสง่างามและถูกต้อง อันที่สองคือ เมื่อกี้ตั้งมั่นนะครับตั้งใจมีวินัย รับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมข้อนี้ผมถือว่าสำคัญมากปีนี้และบัณฑิตมี สองพัน เยอะกว่าปีที่แล้วดังนั้นเราต้องใช้ระเบียบเดียวกัน ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่คนเดียวนะครับขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือในเรื่องของ ข้อระเบียบต่างๆที่เราคุย ครับ ลำดับต่อไปนะครับ จุดหนึ่งไปจุดสอง เท้าซ้ายเนี่ยก้าวขึ้นไปประมาณครึ่งหนึ่งของจุดเท้าขวาไปจุดที่สองแล้วเอาเท้าซ้ายไปชิดเราจะเรียกว่าซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิดอ้าวพร้อมนะครับ เดี๋ยว น้องๆนักศึกษานะครับจะทำให้บัณฑิตทุกคนดูนะครับเริ่มครับซ้ายขวาชิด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 ขวาชิดซ้ายขวาชิดเดินไปเรื่อยๆนะครับ นางสาวสุศรีมณีสอนในประโมทพ่อค้าซ้ายขวาชิดซ้ายขวาชิดซ้ายขวาชิดซ้ายขวาขวาชิดซ้ายขวาหยุดโอเคเอาปรบมือให้น้องๆหน่อยครับ เลยว่าถ้ามันมีว่างเราจะทำยังไงนะครับ อ่ะ วิธีการฝึกนะครับโค้งทั้งตัวอ่ะบัณฑิตชายครับ บัณฑิตชายทำความเคารพ มองทันไหมครับ มองทันไหมเพราะเขาลงแค่ศีรษะลงไปจริงๆอ่าเอาใหม่นะครับ บัณฑิตชายทำความเคารพครับ แค่นั้นนะครับ เอาใหม่นะครับบัณฑิตชายทำความเคารพครับ ต่อไปดูบัณฑิตหญิง ถอนครับ อ่าทีนี้เอาแบบเอาแบบตามจังหวะเลยถอนแล้วเด้งอ่าถอนครับ ถอนครับ แค่คนหนึ่งทิ้งเวลาไม่เกินสองวินาที ถ้าเป็นนางงามตาย โดนปรับทัศนคติแน่ๆอ้าวงั้นเคารพครับ ทำความเคารพ เห็นไหมครับ มือขวาในระดับสายตา จังหวะต่อไปนี้นี่คือการเอางานจังหวะที่สองกระดกข้อมือ ทำไงครับกระดกข้อมือ เรายกข้อมือขึ้นนิดเดียวนี่คือการเอางาน เนี่ยแค่นี้ กระดกได้นะครับอ่า สองนะครับกระดกข้อมือสาม สามครับจับปริญญาบัตรและจับไปปลายนะโอกาสหล่นก็ตัวใครตัวมันนะ สี่โอ้แม่โป้งทำท่ากดไลค์ อ่าฉันยอดเยี่ยมอ่า อ่าเอาใหม่นะครับสองสามสี่ เอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับดีมาก สองกระดกข้อมือ อ่าตรงนี้ฝากพวกเธอลอง อะไรนะหมุนซ้ายหมุนซ้ายให้ไปแค่นี้ตัวนี้อ่าซ้ายหันซ้ายหันสองกระดกข้อมือ ขาเลยครับสามจับปริญญาบัตรในท่าจับเสมือนว่าเราจับอยู่สี่ม้วนปริญญาบัตรเข้าหาตัวแน่ๆดังนั้นลงมาประมาณเอ่อประมาณลิ้นปี่แล้วอ่า ทำพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้ไหมครับพอได้สี่ ทีนี้พอผมบอกหนึ่งบัณฑิตสองสี่ เร็วกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ฝึก เอางาน เผื่อได้เพิ่มอ่ะ สามสี่ ช้าอยู่ช้าอยู่ บางคน อ่ะพร้อมกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่นี่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะเต็มพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามสี่เอามือลงครับอ่ะปรบมือให้น้องๆหน่อยครับ